โอ้โหพูดจาเชื่อเฉือนหัวเราะ
ยังไม่ไหวที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะท่านผู้ว่ากทมคนใหม่สำหรับการเมืองใหม่ที่ประชาชนอาจจะยังมีคำถามที่ไม่เข้าใจอีกมากมายหลายเรื่องด้วยกันค่ะในช่วงถามมาต่อไปปิดท้ายในช่วงการเมืองใหม่ของเราในวันนี้จะนำคำถามเหล่านั้นนะคะไปหาคำตอบมาให้ได้รับฟังกันอย่างวันนี้นะคะมีคำถามเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งที่ครั้งหน้าจะต้องมีการกากบาทในบัตรสองใบด้วยกันแต่ละใบมีความแตกต่างกันอย่างไรไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
ที่ต้องกาสองใบ แต่ละใบมีความหมายยังไงคะ
ถ้าคุณมีสิทธิ์เนี่ยคุณมีสองใบคุณจะกาไงก็ได้เบอร์นี้คุณกาเบอร์หนึ่ง ซึ่งเป็นเลือกพรรคกอไก่แบบบัญชีรายชื่อแต่ว่าพรรคกอไก่เนี่ยส่ง นายโคทมลง เขตนี้โอ้โหไม่ไหวเลยเลือกไม่ได้เออแต่พรรคขอไข่ส่งแจ๋วเลยนะครับเอาเราเลือกพรรคขอไข่แต่ว่าเลือกคนนะ ใช่ไหมครับ เลือกคนไอ้นี่เลือกพรรคบัญชีรายชื่อเลือกพรรค แบบแบ่งเขตเลือกคน นะครับผมก็เลยมีคำขวัญว่าแบบแบ่งเขตเลือกคนที่รัก นะครับแบบบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ ถ้าจะให้รอบคอบต้องดูทั้ง พรรคทั้งคน
ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีคำถามค้างคาใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นนี้ก็โทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามกับเราได้นะคะที่หมายเลข สอง หก สอง สาม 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 หนึ่ง ค่ะเราจะไปถามมาแล้วก็ตอบให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะพักกันสักครู่ค่ะในช่วงเปิดโลกกีฬากับคุณธัญญานะคะกลับมาดูขวัญและกำลังใจของนักชกไทยที่จะลงสู้ศึกซิดนีย์เกมส์ที่ออสเตรเลียหลังจากที่ถูกอันธพาลแอบทุบกระจกประตูที่พักค่ะ
ปิดท้ายกันที่การแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดพิจิตรชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีนี้ก็มีเรือยาวกว่า สามสิบ ลำจากทั่วประเทศเข้าร่วมชิงชัยเรือคู่เปิดสนามเป็นการประชันฝีพายในประเภทเรือยาวใหญ่เรือสอนทองร่องน้ำแดงเจ้าภาพอาศัยฝีพายจอมอึดนะครับจำเอาชนะเรือสอนสุวรรณจากจังหวัดอ่างทองไปแบบหวุดหวิดครองถ้วยพระราชทานไปแบบสมใจเจ้าภาพเลยทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้คือเปิดโลกกีฬาในข่าวภาคเที่ยงนะครับหนึ่งชั่วโมงข้างหน้ากลับมาติดตามสามนาทีทั่วไทยครับ